สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเอา D-Max โฉมเก่านะ เป็นตัว X-SERIES นะคะ มาให้ได้ชมกันนะคะ อันนี้นะคะเป็นรถปี 10 นะลูกค้าเก่าแต่เก่ามากเลยนะคะคันนี้สีดำสวยๆนะคะ เป็นไฟข้าวหลามตัดนะลูกค้านะ คันนี้เปิดราคาขายที่ 370,000 บาทนะคะ ซื้อวันนี้จองวันนี้ส่วนลด 15,000 บาทนะคะ ลูกค้าแล้วก็ผ่อนตลอดสัญญาที่ 6,600 บาท เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์นะคะ เดี๋ยวมาดูตัวรถกันเลยจ้า คันนี้นะคะ เป็นไฟข้าวหลามตัดมีไฟตัดหมอกกระจังหน้าสวยๆนะคะ สติกเกอร์ X-SERIES นะลูกค้านะ ฮึบ อึบ ห้องเครื่องนะคะ ลูกค้าเดิมๆโรงงานเลยนะคะ แบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะคะแผ่นเพจอยู่นะ แล้วก็ ระบบเบรกเป็น ABS นะคะ คันนี้ล้อเดิม จากเจ้าของเดิมติดมาเป็น TE 37นะคะ คันนี้เป็นตัวสูงนะ แล้วก็คันนี้มาอยู่ที่180,000ค่ะ ลูกค้าค่ะ ระบบไฟฟ้าหมดเลย แต่ว่าคันนี้แคปเปิดไม่ได้นะ นี่ข้างในสวยๆ ใหม่ๆ อย่างนี้เลยค่ะ เม็ดอาร์คมชัดนะลูกค้านะ ข้างหลังนะคะ มีกันชนให้นะลูกค้า แล้วก็แม็กไลเนอร์ตรงรุ่นนะคะ กล้องนะคะ กล้องหลังมีให้ด้วยลูกค้าท่านใดสนใจก็เบอร์โทรลิงก์ไลน์ค่ะ ปักหมุดด้านล่างนะคะ ทักมาโทรมาได้เลยค่ะ